สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ป๊ายันแม็คโคด่วนครับ นี่เรามา หัก ต้น อะไรเนี่ยขี้เหล็ก ใครจะเอาไปแกงก็มาเลยครับ
สวัสดีครับป๊ายัน
โอ้นี่ท่านผู้ใหญ่
เจอกันแล้วครับ
โอ้
ถ้าป๊ายันเด้อ
ไลฟ์ต่อไลฟ์เลย
เจอกันตลอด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 
โอ้ไลฟ์ต่อไลฟ์เลยนี่งานนี่
ไลฟ์ต่อไลฟ์ต่อไลฟ์อันนี้คืองานของ
ทำไงได้ล่ะครับ คลิปสร้างรายได้ทุกคนครับ แล้วแต่ใครจะมีโอกาสมีวิธีทำยังไงก็แล้วแต่ เทคนิคของ คนนั้นครับนี่ชมหน้าป๊ายันแม็คโคด่วน <laughs> นี่ เฮ้ยท่านผู้ใหญ่
อ้าวเจอกันคุยกันเลยครับ ขอบคุณป๊ายัน ป๊ายัน
พบกับเจ้า PC 30-7ครับ นี่ ควบคุม control โดยเสี่ยบอมเหมือนเดิมครับ นี่งานนี้นี่ ไม่เบานะไม่เบาเลย เจ้าโคน้อยของเรานี่ มาจากแดนปลาดิบ โอ้ป๊ายันนี่หัวไม่ถึงเลย <laughs> เราทำยังไงคนมันเก่าแล้วครับ
คนเก่าแล้ว
คนมันเก่า ส่วนต้น นี่นะมันไม่หักง่ายเหมือนต้นอื่นนะ ต้นขี้เหล็กนี่มันก็เหนียวพอสมควรของมัน โอ้นี่คา ภาษาไทยภาษาเขมรก็เรียกว่ารันเดง
เด้งปรีเด้งป่า
นี่ใครอยากได้รันเดงก็มาเอาครับต้มไก่นี่แซ่บแซ่บ ต้มไก่ต้ม เอียนต้มไรนี่แซ่บแซ่บเลย
ครับ
นี่รันเดงนี่ ผู้ใหญ่บอกว่าใครอยากได้ก็มาเอา
เอามาไปปลูกมันเยอะเลย
เพราะว่า ของหายากครับ ของป่า อ๋อ เฮ้ย ขนาดตอใหญ่ๆนี่เสี่ยบอมจัดมาแล้วนี่ตอขนาดนี้นี่เพราะว่าทำไมมันเล็กแท้
เล็กหลายต้นครับ
ของเล็กๆนี่อย่าประมาทมันนะรากนี่เหนียวนะ ดูความฉลาดของเสี่ยบอมสิ เขาจะโน้ม กิ่งไปฝั่งนู้นก่อน แกจะไม่ให้โดนบูมของแกนะ งานหลุดไปแล้วต้นหนึ่ง งานนี่ เอา เสี่ยบอมบอกว่ามีใหญ่กว่านี้อีกไหม ต้นไม้นี่ใครอยากได้ก็มาเอาเด้อ เอาไว้เป็นฟืนเป็นอะไรนี่
ไอ้ให้โกยนี่ให้ช่วยเด้อ
นะครับครับ
โกยเดิมอะไรเดิม
เดี๋ยว
สตรีอะบอก
ต้นพุทรา
ต้นพุทรา
นี่ตอนนี้ต้นพุทรา
ไม่ไหวแล้ว ผู้ใหญ่พัฒนาไม่ไหว สู้ไม่ได้ไม่ไหวมันรกป๊า เวลาหน้าแล้งนี่ใบมันปลิวเข้าไปโดนน้ำอ่ะลงในน้ำมันทำให้น้ำสกปรก
ครับ ตอนนี้ก็ได้โอกาสทำความสะอาด
ด้วย
เอ๊ะทำไมไม่ใส่ชุดจิตอาสามา
ใส่ทุกรอบแล้วที่ไหนแล้ว
เหนื่อยที่จะใส่แล้ว
แต่ภูมิใจเวลาใส่ทีไรก็ภูมิใจอะไรเนาะอันนี้
ไม่ใส่ทุกวันก็ไม่เหนื่อยนะ
ไม่ใช่ที่สำคัญไม่ได้ซัก <laughs> ยังไม่ได้ซัก
มัน ใส่ทุกวันไม่ได้ครับต้องซักก่อนครับ
จับ
เดี๋ยวเหม็นเหงื่อเดี๋ยวเขาด่าเดินใกล้เขาไม่ได้เอ้ย ใส่แต่ชุดจิตอาสาไม่ซักเลย
ขโมยแล้ว
เราชุดจิตอาสานี่เป็นชุดพระราชทานนะ เราต้องซักทำความสะอาดอย่างดีนะ
แมนแมนแมน
ไม่ใช่มีชุดเดียวนี่ใส่
ระวังไอ้ท่อซีเมนต์เขาด้วย แถวนั้นเนี่ย ที่เอามามุงหักโซนเนี้ย
บ้าใจไงมา ใจเรื่องไง ตอนนี้เสียบอมเช็ดกระจกก่อนครับมองไม่เห็น มันเป็นกระจกยาง ท่านใด ว่ามันใส่กระจกเหล็กได้ไหมเฮ้ยกระจกเหล็ก กระจกแก้ว ดูไปน่าจะใส่ได้นะ ก็แนะนำมา ว่าใส่ได้ไหมบอม เอ็งห่างเอาแต่กิ่งนี่มาน่ะ เจาะมาเลย เอ็งไม่พันแล้วดึงเอา แน่ อย่าให้มันฉลาดเกินเราเราต้องฉลาดเกินมัน อ่ะเฮ้ยออกมานี่ โอ้เสียบอมเลยไม่บอกเลยเนาะว่าจะเอามาทางนี้ <laughs> นี่โลกเลยนี่ ไม่บอกเลยว่าจะเอามาทางนี้
บอกทำไม
โอ้
เอง
อุตส่าห์ไปยืนชมอย่างใกล้ๆ
ตรงนู้นด้วย
ทำเสร็จก็
ครับ
ปลูกผักบูรายาอย่างสวยเลย
ฮะ
ทำเสร็จนี่ปลูกผักได้อย่างสวยเลยเนี่ยดินเนี่ยสรุยแล้ว
ดินสวยความขยัน
แต่ความขยันไม่พอ
ความขยันไม่พอ แค่ถางหญ้านิดนึงก็ร่างกายไม่ไหว
วันนี้นี่เราอยู่ใกล้ประปา บ้านตะตึงทางไงนะ ก็สมาชิกนี่ก็200-300 ครัวเรือนนะครับ
300 1,000 กว่า
โอ้1,000 กว่าครัวเรือนโอ้เข้าใจผิด
สองหมู่บ้านสองหมู่บ้าน
2 หมู่บ้านครับ
ใช้น้ำ
ก็ผู้ใช้น้ำนี่ก็มีหนองน้ำหนองนี้แล้วก็สนับสนุนมาจากห้วยเสนงนิดหน่อย เสี่ยบอมจะทำความสะอาดให้อย่างเลี่ยมเลย
บอมสุดยอดตะบอม
นิดๆหน่อยๆก็ไม่เผื่อไว้เลยเนาะไม่ให้เหลือเลย โอ้อาจจะย้อนแสงนิดหน่อยครับ มาดูช้างน้อยของเราทำงานนะครับ โอ้ทำไมมีแต่โตเล็กๆแค่ งานเราก็มีมาเรื่อยๆครับ ก็ขอบคุณนะครับลูกค้าที่รอป๊ายันได้ครับ นี่ก็มาโจอยู่อีก3หน้างาน วันนี้ให้จานวาวไป แถวแกใหญ่ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามป๊ายันนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ๆ 1,000 คนแล้วครับ ก็ขอบคุณ FC นะครับที่ติดตามป๊ายัน และก็ให้การรับชมป๊ายันมาโดยตลอดครับ ก็ขอบคุณครับ